ผมที่สิบสองหัวเราะและพูดคุยอย่างสนุกสนาน เมื่อมองย้อนกลับไปทางกลุ่มนางเงือก เขาเห็นพวกนางกำลังงุนงง บางคนกำลังซับน้ำตา ผมที่สิบสองสะดุ้งและเร่งสอบถาม หากข้าทำสิ่งใดผิดไป ก่อนที่เขาจะกล่าวจบ เหลียนเคอซินรีบขัดจังหวะ ผมที่สิบสอง อย่ากังวล เราเห็นทุกคนสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียว ทุกคนได้รับโอกาสที่เท่าเทียม สนิทสนมกัน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หมึก มนุษย์หิน มนุษย์หิมะ หรือกระทั่งมนุษย์ กล่าวตามตรง ข้าไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน ข้าไม่กล้าแม้แต่จะจินตนาการว่าจะมีสถานที่เช่นนี้อยู่ด้วย ผมที่สิบสองเงียบ เดิมทีเขาเป็นสมาชิกนิกายหลางหยา แม้แดนศักดิ์สิทธิ์หลางหยาจะแยกออกจากโลกภายนอก แต่เขาก็รู้สถานการณ์ของห้าภูมิภาคและสองสวรรค์ มนุษย์กลายพันธุ์มีสถานะต่ำ พวกเขาถูกปราบปรามอย่างหนักและมีชีวิตที่ยากลำบาก วังเงือกศักดิ์สิทธิ์ถูกปิดล้อมโดยกองกำลังเผ่ามนุษย์ และต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันมากกว่าเผ่ามนุษย์ขนของนิกายหลางหยาอย่างไม่ต้องสงสัย แม้เหตุการณ์ในเมืองหลอมรวมดาราจะดูเรียบง่ายและธรรมดา แต่มันก็สร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อจิตใจของนางเงือกเหล่านี้ พวกนางเกิดความคิดที่คล้ายคลึงกัน ไม่ว่ามิติช่องว่างจักรพรรดิจะวุ่นวายหรืออันตรายเพียงใด พวกนางก็ต้องการอยู่ที่นี่ บางทีที่นี่อาจเป็นบ้านที่แท้จริงของพวกเรา วี่สีพึมพำ ที่นี่น่าอยู่มาก เหลียนเคอซินถอนหายใจ ในที่สุดข้าก็เข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่าความรักที่ยิ่งใหญ่ นายท่านคู่ควรกับการเป็นเทพอมตะแห่งความรักอย่างแท้จริง เขาไม่เหมือนถ้ำสวรรค์นิรันดรหรือวังสวรรค์ที่น่าชัง ไม่ว่าจะเป็นเทพอมตะกลุ่มดาวหรือเทพอมตะตะวันเดือด พวกเขาไม่สามารถเปรียบเทียบกับนายท่านของเรา กลุ่มนางเงือกพูดถึงฟางหยวนด้วยน้ำเสียงเคารพนับถือ ผมที่สิบสองยกนิ้วให้ และกล่าวด้วยความภาคภูมิใจ ท่ามกลางเทพทั้งหมด นายท่านมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เทพอมตะสวรรค์พิภพจะประเมินนายท่านไว้สูงมาก และมอบมรดกทั้งหมดของเขาให้กับนายท่าน เราจะมีความสุขด้วยการติดตามนายท่าน เมื่อพวกเจ้าตระหนักถึงเรื่องนี้แล้ว จากนี้ไปก็จงทำงานให้หนัก เพื่อปกป้องบ้านของเรา นี่คือวิธีรักษาชีวิตที่มีความสุขของพวกเรา กลุ่มนางเงือกพยักหน้า บางคนซาบซึ้งจนร้องไห้ หลังจากสงบสติอารมณ์ ถังฉงถาม ข้าสงสัยว่าห้องโถงแห่งนี้มีประโยชน์อย่างไร ผมที่สิบสองอ้าปากค้าง เขาแสดงออกด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อน มีความภาคภูมิใจ ความชื่นชม และความตื่นเต้นในสายตาของเขา แต่มันก็มีความหวาดกลัวปะปนอยู่เช่นกัน สิ่งนี้ทำให้กลุ่มนางเงือกอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นไปอีก จากนั้นพวกนางก็ได้ยินคำอธิบายว่า ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นค่ายกลวิญญาณอมตะที่เรียกว่าตับแห่งชีวิต แต่เมื่อไม่นานมานี้ นายท่านดัดแปลงมันเป็นคฤหาสน์วิญญาณอมตะ มันมีประโยชน์มาก ผมที่สิบสองยกนิ้วโป้งขึ้นอีกครั้ง เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่แฝงไว้ด้วยความหมาย พวกเจ้าจะได้รับประโยชน์จากมันในอนาคตอย่างแน่นอน หลังจากได้ยินคำอธิบายจากผมที่สิบสองเกี่ยวกับคฤหาสน์วิญญาณอมตะตับแห่งชีวิต กลุ่มนางเงือกรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก ต่อมาผมที่สิบสองก็นำกลุ่มนางเงือกเดินทางไปยังทะเลตะวันออกน้อย ผมที่สิบสองอธิบาย นี่คือสถานที่ที่นายท่านเลือกไว้ให้เผ่ามนุษย์เงือกของพวกเจ้า กลุ่มนางเงือกใช้วิธีตรวจสอบของตนเองเพื่อตรวจสอบสภาพแวดล้อมของทะเลบริเวณนี้ ข่าวดีที่คาดไม่ถึงก็คือ มันเต็มไปด้วยทรัพยากร แต่ทรัพยากรเหล่านั้นกระจัดกระจายไปทั่ว และไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม นี่คือแผนที่ของห้าภูมิภาคและเก้าสวรรค์น้อย มันเป็นแผนที่ของเมื่อสามวันก่อน ข้าจะมอบสิ่งนี้ให้กับพวกเจ้า ผมที่สิบสองมอบวิญญาณระดับมนุษย์บนเส้นทางแห่งข้อมูลให้กับพวกนาง แผนที่เมื่อสามวันก่อนงั้นหรือ วีซีประหลาดใจ ถูกต้อง ผมที่สิบสองพยักหน้า เนื่องจากเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง ภูมิประเทศจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงไป นอกจากนี้ นายท่านยังเพิ่มแหล่งทรัพยากรและกลืนกินถ้ำสวรรค์อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นแผนที่ของห้าภูมิภาคน้อย และเก้าสวรรค์น้อยจึงมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา วีซีตรวจสอบวิญญาณบนเส้นทางแห่งข้อมูลและตะโกนออกมาด้วยความตกใจ ใหญ่โตนัก เสียงตะโกนของนางดึงดูดความสนใจของนางเงือกคนอื่นๆ เป็นเรื่องยากที่จะเห็นการแสดงออกเช่นนี้จากผู้นำเช่นวีซี ผมที่สิบสองหัวเราะและกล่าวด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจ แรกเริ่ม มิติช่องว่างจักรพรรดิมีพื้นที่ประมาณ สามแสนสามหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร แต่ตอนนี้มันมีพื้นที่มากถึง สามสิบสามล้านห้าแสน ตารางกิโลเมตร เมื่อได้ยินเรื่องนี้ กลุ่มนางเงือกกลายเป็นมึนงง ผมที่สิบสองยิ้ม อย่ากังวล มิติช่องว่างจักรพรรดิจะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ หากวันหนึ่งมันจะมีพื้นที่มากกว่าห้าภูมิภาคและสองสวรรค์ เราจะไม่แปลกใจเลย ข้าทำเครื่องหมายอาณาเขตของพวกเจ้าไว้ในแผนที่แล้ว เอาล่ะ ตอนนี้ภารกิจของข้าเสร็จสิ้นแล้ว หากพวกเจ้าต้องการสิ่งใด พวกเจ้าสามารถติดต่อข้าผ่านวิญญาณบนเส้นทางแห่งข้อมูล ข้าอาศัยอยู่ในทวีปผมเหลือง และเป็นผู้นำของมนุษย์ขนผมเหลือง พวกเจ้ากับข้าเป็นเพื่อนบ้านกัน เหลียนเคอซินและวี่ซีแสดงความขอบคุณ พวกนางแลกเปลี่ยนวิญญาณบนเส้นทางแห่งข้อมูลกับผมที่สิบสองเพื่อการติดต่อสื่อสาร หลังจากนั้นผมที่สิบสองก็บอกลากลุ่มนางเงือก เหลียนเคอซินและวี่ซีพูดคุยกัน นางเงือกอีกสี่คนเริ่มทำงาน พวกนางส่งคนออกไปสำรวจพื้นที่ทะเลและท้องฟ้า บางส่วนเริ่มสร้างค่ายกลวิญญาณอมตะขนาดใหญ่ เมื่อค่ายกลป้องกันภัยถูกจัดตั้ง กลุ่มนางเงือกก็เปิดมิติช่องว่างของพวกนาง และนำสมาชิกเผ่ามนุษย์เงือกออกมา ภายใต้คำแนะนำของผู้อมตะเผ่ามนุษย์เงือก มนุษย์เงือกแปดแสนคนเริ่มสร้างบ้านและเมืองของพวกเขา ผู้อมตะเผ่ามนุษย์เงือกทั้งหกสร้างหกเมืองของตนเอง หกเมืองหลักถูกโอบล้อมด้วยเมืองย่อยจำนวนมาก พวกเขาเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี ขั้นตอนต่างๆดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและรวดเร็ว แน่นอนว่าความโกลาหลเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยง หลังจากทั้งหมด พวกเขาเพิ่งมาถึงที่นี่ แต่ด้วยคำแนะนำและการควบคุมของผู้อมตะเผ่ามนุษย์เงือก พวกเขายังสามารถรักษาความสงบ เผ่ามนุษย์เงือกทำงานหนักเป็นเวลาเก้าวันเก้าคืน หลังจากทุกสิ่งเรียบร้อยดีแล้ว วี่ซีและเหลียนเคอซินจึงเรียกผู้อมตะเผ่ามนุษย์เงือกมาประชุม มีทรัพยากรมากมาย แต่ละชนิดมีปริมาณไม่มาก พวกมันไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสม ในความคิดเห็นของข้า เราควรส่งผู้ใช้วิญญาณออกไปรวบรวมทรัพยากรเหล่านี้ตามช่วงเวลาที่กำหนด สภาพแวดล้อมค่อนข้างปลอดภัย มีสัตว์อสูรเดียวดายเล็กน้อย และแทบไม่มีสัตว์อสูรบรรพกาล เรายังไม่มีแหล่งอาหารเช่นสาหร่ายทะเล ปลา หรือกุ้ง เราต้องเพาะเลี้ยงพวกมันตั้งแต่เริ่มต้น เราต้องพัฒนาระบบนิเวศ มีทรัพยากรอมตะไม่กี่ชนิด ตามแผนที่ แหล่งทรัพยากรอมตะที่อยู่ใกล้ที่สุด คือน้ำพุเจ็ดสมบัติ มันผลิตน้ำพุเจ็ดสมบัติ อย่ายุ่งกับแหล่งทรัพยากรอมตะ ที่นี่คือมิติช่องว่างจักรพรรดิ แหล่งทรัพยากรอมตะทั้งหมดเป็นของนายท่าน หากเราต้องการทรัพยากรอมตะ เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จ และแลกเปลี่ยนพวกมันโดยใช้แต้มผลงาน เมื่อกล่าวถึงภารกิจ ผู้อมตะเผ่ามนุษย์เงือกเหล่านี้ค้นคว้ามันมาอย่างหนัก ผมที่สิบสองพูดถูก ข้าคิดว่าเราต้องมุ่งเน้นที่การทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อพิสูจน์คุณค่าของเรา ด้วยวิธีนี้ ผู้อมตะคนอื่นๆจะยอมรับพวกเรา ข้าตรวจสอบมาอย่างชัดเจนแล้ว ภารกิจที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพวกเราคือ ภารกิจสร้างจุดชีพจรของเส้นโลหิตวารี ตอนนี้เส้นโลหิตวารีวงแรกสร้างสำเร็จเรียบร้อยแล้ว นายท่านกำลังสร้างเส้นโลหิตวารีวงที่สอง นี่เป็นโอกาสของเรา ถูกต้อง แต่เราไม่สามารถละทิ้งภารกิจอื่นเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภารกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้อมตะคนอื่นๆ ข้าคิดว่าเราควรแบ่งเวลาทำภารกิจเหล่านั้น เพื่อสร้างความคุ้นเคยและผูกมิตรกับผู้อมตะคนอื่นๆ ก่อนมาที่นี่ เราเตรียมของขวัญไว้มากมาย ตอนนี้พวกมันยังอยู่กับเรา หลังจากพูดคุย พวกนางก็ตัดสินใจว่าวีซีจะอยู่ที่นี่และรับผิดชอบสร้างระบบนิเวศ สิ่งนี้จะสร้างแหล่งอาหารที่มั่นคงสำหรับเผ่ามนุษย์เงือก เหลียนเคอซินนำสีผู้อมตะเผ่ามนุษย์เงือกออกไปรวบรวมข้อมูล และทำภารกิจสร้างสายสัมพันธ์กับกองกำลังอื่น เหลียนเคอซินใช้เวลาทั้งวันเพื่อไปยังทวีปผมเหลือง ผมที่สิบสองได้รับการติดต่อผ่านวิญญาณบนเส้นทางแห่งข้อมูลมาก่อนแล้ว ดังนั้นเขาจึงออกมาต้อนรับเหลียนเคอซินด้วยตนเอง ดังคำกล่าวที่ว่า เพื่อนบ้านมีความใกล้ชิดมากกว่าพี่น้องที่อยู่ห่างไกล ทั้งสองมีแนวโน้มที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เหลียนเคอซินมอบของขวัญให้ผมที่สิบสองอีกครั้ง หลังจากค้นคว้าเกี่ยวกับหอคอยเกียรติคุณในช่วงเวลาที่ผ่านมา นางสังเกตเห็นว่า เผ่ามนุษย์ขนเป็นกองกำลังอันดับหนึ่งในมิติช่องว่างจักรพรรดิอย่างไม่ต้องสงสัย ผมที่สิบสองเตรียมของขวัญล้ำค่ามอบให้นางเช่นกัน หลังจากพูดคุยเล็กน้อย ผมที่สิบสองได้ยินเกี่ยวกับการกระทำของเผ่ามนุษย์เงือก และเผยรอยยิ้มให้เหลียนเคอซิน พวกเจ้าทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว โลกภายนอก เมื่อผู้อมตะมาเยี่ยมเยือนกัน พวกเขาจะจัดงานเลี้ยง หรืออย่างน้อยก็ต้องเตรียมชาเอาไว้ต้อนรับแขก แต่ในมิติช่องว่างจักรพรรดิสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้น เราจะมีเวลาสำหรับความบันเทิงที่ไร้สาระเช่นนั้นได้อย่างไร เจ้าฉลาดมากที่ใช้ภารกิจเหล่านี้เพื่อพบปะคนอื่นๆ หากเจ้าปฏิบัติตามธรรมเนียมของโลกภายนอก เจ้าจะไม่ได้รับการต้อนรับที่ดีจากคนที่นี่ เมื่อได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ เหลียนเคอซินรู้สึกยินดีอยู่ภายใน นางเข้าใจวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่หลังจากเข้ามาเพียงไม่นาน ผมที่สิบสองกล่าวอย่างตรงไปตรงมา ตอนนี้เราทั้งคู่รับภารกิจเลี้ยงดูเมล็ดพันธุ์อมตะ เวลามีน้อย ไปจุดสำคัญที่สุดกันเถอะ เหลียนเคอซินบินตามผมที่สิบสองไปในป่าบนภูเขาแห่งหนึ่ง โดยปกปิดกลิ่นอายเอาไว้ ผู้ใช้วิญญาณชายผู้หนึ่งกำลังถูกไล่ล่า ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล เหลียนเคอซินตรวจสอบและพบว่า ผู้ใช้วิญญาณผู้นี้เป็นเลือดผสมระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ขน ชื่อของเขาคือฟางเซียง ผมที่สิบสองแนะนำ รูม่านตาของเหลียนเคอซินหดเล็กลง ร่างกายของนางสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ผมที่สิบสองเร่งอธิบาย อย่าคิดฟุ้งซ่าน เขาไม่ใช่สายเลือดของนายท่าน เขาเป็นบุตรของฟางเจิง ฮ่าฮ่า นายท่านเป็นคนมองการไกลอย่างแท้จริง ความคิดของนายท่านไม่ใช่สิ่งที่พวกเราจะสามารถทำความเข้าใจ นายท่านลอบเลี้ยงดูเด็กคนนี้อย่างลับๆ ท่านเคยสร้างโอกาส มอบความพ่ายแพ้ และประสบการณ์ต่างๆให้กับเขา ปัจจุบันเขาเป็นเมล็ดพันธุ์อมตะที่โดดเด่นที่สุดของเผ่ามนุษย์ขน ฟางเซียงสูดหายใจอย่างหนักหน่วง ขณะซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้โบราณขนาดใหญ่ รากไม้ยื่นออกมาจากพื้นพัวพันกัน และสร้างเป็นสถานที่ที่เงียบสงบ ฟางเซียงสามารถพักผ่อนเพื่อฟื้นตัวจากการไล่ล่าเป็นการชั่วคราว เขารีบเช็ดเหงื่อที่มุมปาก และเริ่มตรวจสอบร่างกายของตน ใบหน้าของฟางเซียงกลายเป็นมืดครึ้ม เมื่อพบว่าเขามีบาดแผลมากกว่าสิบแห่งบนร่างกายที่ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน แต่เขาไม่กังวล นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้รับบาดเจ็บรุนแรงเช่นนี้ ฟางเซียงฉีกแขนเสื้อของเขาออก และเผยเห็นหน้าอกที่ปกคลุมไปด้วยขนสีดำ บาดแผลบนหน้าอกของเขาลึกและมีกระดูกสีขาวยื่นออกมา เขาส่งวิญญาณอมตะตะขาบรักษาพุ่งเข้าไปในร่างกายผ่านบาดแผล และหยุดเลือดจากภายในอย่างรวดเร็ว หลังจากไม่นาน ขานับร้อยข้างของตะขาบก็บังคับให้แผลสมานกัน แต่มันยังไม่สามารถแก้ปัญหาที่แท้จริง ข้าเห็นรอยเลือด เร็วเข้า รีบไป ระวัง เด็กคนนี้ค่อนข้างอันตราย มีสิ่งใดต้องกลัว แม้เขาจะเป็นผู้ใช้วิญญาณระดับห้า แต่หลังจากถูกโจมตีด้วยท่าไม้ตายของท่านผู้นำ วิญญาณส่วนใหญ่ของเขาก็ถูกทำลายไปแล้ว ฮ่าฮ่า ถูกต้อง ด้วยวิธีนี้ ผู้เชี่ยวชาญมากกว่าสิบคนจึงเสียชีวิตในมือของท่านผู้นำ เจ้าเลือดผสมฟางเซียง เจ้าสัตว์ประหลาด บทสนทนาทั้งหมดทำให้การแสดงออกของฟางเซียงเปลี่ยนไป บัดซบ พวกเขามาถึงเร็วนัก ข้าเพิ่งจัดการบาดแผล ฟางเซียงกัดฟันแน่น เขาตรวจสอบวิญญาณที่เหลืออยู่สองสามดวงในทะเลวิญญาณ เมื่อถึงจุดนี้ วิญญาณส่วนใหญ่ของเขาก็ถูกทำลายไปแล้ว ส่วนที่เหลือล้วนได้รับบาดเจ็บ หากเขาพยายามใช้งานพวกมัน พวกมันจะถูกทำลายระหว่างกระบวนการ วิญญาณเหล่านี้เป็นวิญญาณที่ฟางเซียงใช้ความพยายามอย่างมากในการหลอมรวม แต่ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเสียสละพวกมัน วิญญาณซ่อนนิทรา ตอนนี้ข้าพึ่งพาได้เพียงเจ้าเท่านั้น เจ้าต้องอดทน ฟางเซียงอธิษฐานก่อนกระตุ้นใช้งานมันเพื่อปกปิดตนเอง วิญญาณดวงนี้เป็นวิญญาณระดับสี่ที่มีความสามารถในการปกปิดที่โดดเด่นพอๆกับวิญญาณระดับห้า ฟางเซียงใช้มันหลบหนีจากหายนะมาหลายครั้งแล้ว วิญญาณดวงนี้จะทำให้ผู้ใช้งานนอนหลับ ยิ่งหลับลึกเท่าใด ผลกระทบของการปกปิดก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น ฟางเซียงเข้าสู่ห้วงนิทราอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ หลังจากเขานอนหลับ วิญญาณซ่อนนิทราก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่ผู้ไล่ล่ายังไล่ล่าเขาอยู่ เมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ ผมที่สิบสองที่ซ่อนตัวอยู่ก็ต้องเคลื่อนไหว ท่าไม้ตายอมตะถูกใช้ไปกับฟางเซียง ผู้ใช้วิญญาณเผ่ามนุษย์ขนผมเหลืองตรวจสอบรากไม้ที่ฟางเซียงซ่อนอยู่ แต่กระทั่งฟางเซียงจะนอนอยู่ตรงหน้า เขาก็ยังมองไม่เห็นเป้าหมาย ในที่สุดเขาก็สรุปว่า ฟางเซียงหลบหนีออกจากภูเขาไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงเดินทางออกจากภูเขาเพื่อไล่ล่าฟางเซียงต่อไป หลังจากฟางเซียงตื่นคืน เขาพบว่าตนเองปลอดภัยและสามารถถอนหายใจด้วยความโล่งอก เมื่อเขามองเข้าไปในทะเลวิญญาณ เขาพบว่าวิญญาณซ่อนนิทราแตกเป็นเสี่ยงๆไปแล้ว เขารู้สึกดีใจและหวาดกลัว ดูเหมือนวิญญาณซ่อนนิทราจะอยู่จนถึงช่วงเวลาสำคัญ ดังนั้นข้าจึงสามารถหลบหนีจากศัตรู พวกเขาออกจากภูเขาลูกนี้ไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่ข้าต้องหนี ฟางเซียงมีความสุข เพราะอาการบาดเจ็บของเขาดีขึ้นแล้ว เขารีบลุกคืนและจากไปทันที เขาเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังและไม่ทิ้งร่องรอยใดๆเอาไว้ หลังจากครึ่งวัน ท้องฟ้าเริ่มมืด หมอกแปลกๆปรากฏขึ้นในป่า ฟางเซียงมาถึงแอ่งน้ำลึกแห่งหนึ่ง เขาตรวจสอบสภาพแวดล้อมและรู้สึกพอใจมาก เขาตัดสินใจหยุดพักที่นี่ ที่นี่มีแหล่งน้ำที่ดี สัตว์ป่าต้องมาดื่มน้ำที่นี่อย่างแน่นอน หากข้าโชคดี ข้าอาจสามารถล่าสัตว์และได้รับทรัพยากรเพื่อหลอมรวมวิญญาณ ฟางเซียงมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตอยู่บนภูเขา เขาเป็นมนุษย์เลือดผสม ในทวีปผมดำ เขาถูกกีดกันอย่างมาก กระทั่งมารดาผู้ให้กำเนิดก็ยังไม่ชอบเขา ในช่วงวัยเด็กของฟางเซียง เขาใช้ความพยายามทั้งหมดเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากมารดา เนื่องจากเขาเป็นมนุษย์เลือดผสม ความสามารถในการหลอมรวมวิญญาณของเขาจึงด้อยกว่ามนุษย์ขนที่แท้จริง สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ มนุษย์ขนมีความภาคภูมิใจในความสามารถด้านการหลอมรวมวิญญาณของพวกเขา แต่ฟางเซียงกลับพบการเผชิญหน้าโดยบังเอิญอย่างต่อเนื่อง เขาทำงานอย่างหนักและทำให้ผู้คนตกตะลึงกับความสามารถของเขา มารดาของเขาซึ่งเป็นเจ้าเมืองด้ายเหล็ก เริ่มเปลี่ยนความคิดและยอมรับเขาจากส่วนลึกของหัวใจ อย่างไรก็ตาม ช่วงเวลาดีๆ มักอยู่ไม่นาน เมืองด้ายเหล็กถูกโจมตี ผู้คนทั้งเมืองเกือบถูกกวาดล้าง เจ้าเมืองด้ายเหล็กต้องหลบหนีไปกับฟางเซียง ก่อนที่นางจะเสียชีวิต นางบอกฟางเซียงเกี่ยวกับตัวตนของเขา บุตรชายของข้า แม่ทำให้เจ้าผิดหวัง ไม่ใช่ว่าเจ้าอยากรู้เรื่องของพ่อเจ้ามาตลอดงั้นหรือ ชื่อของเขาคือฟางเจิง เขาเคยเป็นทาสของแม่ แต่หลังจากที่เขาหลบหนี เขากลายเป็นผู้ใช้วิญญาณปีศาจที่มีชื่อเสียง จงตามหาพ่อของเจ้าและบอกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเจ้าแก่เขา หากเจ้าต้องการแก้แค้นให้แม่ เจ้าต้องตามหาพ่อของเจ้าให้พบ ดังนั้นฟางเซียงจึงออกเดินทางเพื่อตามหาพ่อของเขา เขาหนีออกจากทวีปผมดำไปยังทวีปผมขาว ก่อนจะไปถึงทวีปผมเหลือง การเดินทางเต็มไปด้วยความยากลำบากและอันตราย เขาเผชิญหน้ากับความท้าทายและปัญหานับไม่ถ้วน แม้ฟางเจิงจะไม่ได้อยู่ในทวีปของมนุษย์ขนอีกต่อไป แต่เรื่องราวของเขาก็แพร่กระจายไปทั้งสามทวีป และกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขาน ระดับการบ่มเพาะของฟางเซียงค่อยๆเพิ่มขึ้น พร้อมกับประสบการณ์มากมาย การต่อสู้และการหลบหนีนับครั้งไม่ถ้วนหล่อหลอมนิสัยมองโลกในแง่ดี และความมุ่งมั่นของเขา เขาเชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะได้พบพ่อของเขาอย่างแน่นอน ใกล้กับแอ่งน้ำลึก ฟางเซียงเอนกายพักผ่อนในยามค่ำคืน เมื่อใกล้รุ่งสาง หมอกบนภูเขายิ่งหนาทึบ ฟางเซียงรู้สึกสงสัยและเดินไปที่ขอบแอ่งน้ำ เขาพบว่าแอ่งน้ำแห่งนี้ลึกมาก มันค่อนข้างแปลก นอกจากนั้นหมอกหนาทึบบนภูเขายังมีต้นกำเนิดมาจากแอ่งน้ำแห่งนี้ ฟางเซียงพักอยู่ที่นี่เป็นเวลาครึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน แต่เขาไม่พบร่องรอยของสัตว์ป่าที่ต้องการมาดื่มน้ำที่นี่ นี่เป็นสถานการณ์ที่เขารู้สึกคุ้นเคย ทุกครั้งที่เขาพบการเผชิญหน้าโดยบังเอิญ เขาจะพบเรื่องเช่นนี้ ฟางเซียงมีจิตวิญญาณของนักผจญภัย หลังจากสำรวจมาระยะหนึ่งแล้ว เขาก็ตัดสินใจกระโดดลงไปในแอ่งน้ำ น้ำไม่เย็นจัด ยิ่งลึก มันกลับยิ่งอบอุ่น ฟางเซียงไปถึงส่วนลึกของแอ่งน้ำ และรู้สึกสบายเหมือนอยู่ในน้ำพุร้อน นี่คือ เขาพบหยกขาวขนาดใหญ่ชิ้นหนึ่งอยู่ใต้น้ำ หยกขาวชิ้นนี้เกือบโปร่งแสง และสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ภายใน นางเงือก ฟางเซียงมองใบหน้านางเงือกและรู้สึกสั่นสะท้านอยู่ในใจ งดงามนัก เขาไม่เคยเห็นผู้หญิงที่งดงามเช่นนี้มาก่อน ความงามดังกล่าวทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง เขารู้สึกถึงความรักที่ปะทุขึ้นในใจของตนอย่างกระทันหัน นางเงือกที่ถูกผนึกไว้ในหยกขาวไม่ใช่ผู้ใด นอกจากเหลียนเคอซิน นางถ่ายทอดเสียงไปยังฟางเซียง เด็กเลือดผสม เจ้าเป็นคนปลุกข้างั้นหรือ ฟางเซียงอ้าปากค้างด้วยความตกใจ และลืมไปว่าเขาอยู่ใต้น้ำ ดังนั้นน้ำจึงไหลทะลักเข้าไปในปากของเขาอย่างรวดเร็ว เขารีบหุบปากและแสดงท่าทางน่าสมเพช เหลียนเคอซินหัวเราะ นี่ทำให้ฟางเซียงยิ่งมึนงงด้วยความหลงไหล เขาคิด นางเงือกไพเราะผู้นี้มีเสียงที่ไพเราะนัก เหลียนเคอซินอธิบาย ข้าเป็นผู้อมตะเผ่ามนุษย์เงือก ชื่อของข้าคือเหลียนเคอซิน หลังจากข้าก้าวข้ามภัยพิบัติพิภพ ข้าได้รับบาดเจ็บและถูกผนึกอยู่ในหินหยกขาวชิ้นนี้ เด็กน้อย มันเป็นโชคชะตาที่เราได้พบกัน โปรดช่วยข้าออกจากที่นี่ ฟางเซียงตกใจมาก เขาไม่มีวิญญาณที่สามารถถ่ายทอดเสียง ดังนั้นเขาจึงป้องหมัดและโค้งคำนับก่อนจะใช้ภาษามือเพื่อตอบกลับ เหลียนเคอซินยิ้ม อย่ากังวล หยกขาวชิ้นนี้ไม่สามารถผนึกข้าได้อย่างแท้จริง หากเจ้าสามารถหลอมรวมวิญญาณหลอมรวมปฐพีระดับสี่ และช่วยข้าปรับแต่งหยกขาวชิ้นนี้จากภายนอก มันจะช่วยข้าได้มาก ฟางเซียงพยักหน้าอย่างต่อเนื่อง จากนั้นเหลียนเคอซินก็ให้คำแนะนำและเคล็ดลับการหลอมรวมวิญญาณหลอมรวมปฐพีกับฟางเซียง นางยังแนะนำให้เขาค้นหาวัสดุในการหลอมรวมที่เหมาะสมในบริเวณใกล้เคียงอีกด้วย ฟางเซียงออกจากแอ่งน้ำและเริ่มทำงานทันที หลังจากสามวัน ในที่สุดเขาก็สามารถหลอมรวมวิญญาณหลอมรวมปฐพีระดับสี่ ข้าโชคดีนัก ฟางเซียงมีความสุข ท้ายที่สุด วิญญาณระดับสี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหลอมรวมโดยเฉพาะมนุษย์เลือดผสมเช่นข้า ดูเหมือนสวรรค์ต้องการให้ข้าช่วยเทพธิดาผู้นี้ ฟางเซียงถอนหายใจกับตนเอง ผมที่สิบสองที่ซ่อนตัวอยู่ด้านข้างส่ายศีรษะและกลั้นหัวเราะ ด้วยความช่วยเหลืออย่างลับๆจากเขา ฟางเซียงจึงประสบความสำเร็จในครั้งเดียว หลังจากหลอมรวมวิญญาณหลอมรวมปฐพีระดับสี่ ฟางเสียงไม่พักผ่อน เขากระโดดลงไปในแอ่งน้ำและเริ่มปรับแต่งหยกขาว เหลียนเคอซินประสบความสำเร็จในการหลบหนี นางเผยรอยยิ้มให้กับฟางเซียงและเอ่ยปากชม ใบหน้าของฟางเซียงกลายเป็นแดงก่ำ เขาก้มศีรษะลงด้วยความเขินอาย เพื่อแสดงความขอบคุณ เหลียนเคอซินสะบัดมือช่วยรักษาอาการบาดเจ็บทั้งหมดของฟางเซียง จากนั้นนางก็มอบวิญญาณเกือบสิบดวงและมรดกให้เขา ขณะที่เหลียนเคอซินกำลังจะจากไป ฟางเซียงเร่งถามด้วยความตื่นตระหนก ท่านเทพธิดา ข้าจะได้พบท่านอีกหรือไม่ เหลียนเคอซินยิ้ม เจ้ารู้ความแตกต่างระหว่างมนุษย์กับผู้อมตะหรือไม่ ร่างของฟางเซียงสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ใบหน้าของเขากลายเป็นซีดเผือด เหลียนเคอซินกล่าวเสริม มรดกที่ข้ามอบให้เจ้าเป็นมรดกอมตะ หากเจ้าสามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะ เจ้าจะได้พบข้าอย่างแน่นอน อา ฟางเซียงอุทานแต่พูดไม่ออก เขาไม่คาดหวังว่าการเผชิญหน้าโดยบังเอิญครั้งนี้จะล้ำค่าถึงเพียงนี้ เขาเฝ้ามองเหลียนเคอซินบินขึ้นสู่ท้องฟ้าและหายไปในก้อนเมฆ เหลียนเคอซิน เทพธิดาเคอซิน ฟางเซียงพึมพำและใช้มือจับหน้าอกด้านซ้ายของตนเอาไว้ รูปลักษณ์ของเหลียนเคอซินประทับอยู่ในความทรงจำของเขาแล้ว เขารู้ว่าจากนี้ไปนอกจากการตามหาพ่อ เขามีเป้าหมายใหม่ที่ต้องพิชิต นั่นคือกลายเป็นเทพอมตะ และไปพบเทพธิดาเหลียนเคอซินอีกครั้ง